ช่วงนี้ไปดูเรื่องของสาระน่ารู้ข้อกฎหมายนะครับกับช่วง 3 นาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้ เสนอตอนหากพ่อแม่เสียชีวิต โดยไม่ได้ทำพินัยกรรมที่ดินจะตกเป็นของใคร ติดตามเรื่องนี้ได้พร้อมกันครับ
ในกรณีที่พ่อแม่นะครับเสียชีวิตนะครับ ถามว่าทรัพย์มรดกจะตกทอดแก่ใครบ้างนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ทำพินัยกรรมนะครับ ก่อนอื่นเราเข้าใจก่อนนะครับ ว่ามรดกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อบุคคลใดนะครับ ถึงแก่ความตาย มรดกนั้นย่อมตกแก่ทายาทผู้ตายนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ยเราเรียกว่าเจ้ามรดก ส่วนบุคคลผู้มีอำนาจจัดการทรัพย์สินของเจ้ามรดกเนี่ยเราเรียกว่าผู้จัดการมรดก ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกรณีที่มีพินัยกรรมหรือไม่ก็ตามนะครับ ผู้ที่มีอำนาจจัดการทรัพย์สินเนี่ยจะต้องกระทำโดยผู้จัดการมรดกเท่านั้น ผู้จัดการมรดกนะครับในทางกฎหมายเนี่ย จะถูกแต่งตั้งขึ้นโดยคำสั่งของศาลเท่านั้นนะครับ จะมีอำนาจหน้าที่นะครับ เพียงคนเดียวนะครับ ในการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้กับทายาทไม่ว่านะครับจะเป็นที่ดินนะครับ หรือเป็นเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารก็ตามนะครับ แม้จะไม่ได้มีการระบุไว้ในพินัยกรรมนะครับ หรือในกรณีที่มีพินัยกรรม แล้วก็มีการระบุชื่อไว้ในพินัยกรรมเนี่ยหรือกรณีที่ไม่มีพินัยกรรมก็ตามนะครับ ผู้จัดการมรดกเนี่ย ก็ยังต้องถูกแต่งตั้งขึ้นโดยคำสั่งศาลเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีอำนาจหน้าที่ในการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้กับทายาทได้ ในกรณีที่ผู้จัดการมรดก ไม่มีการแบ่งทรัพย์มรดกให้กับทายาท หรือแบ่ง ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด หรือแบ่ง ไม่เป็นไปตามพินัยกรรมนะครับ ผู้จัดการมรดกเนี่ยอาจมีความผิดนะครับ ทายาทนะครับ สามารถเรียกร้องมรดกจากผู้จัดการมรดกได้ เพื่อให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยแบ่งทรัพย์สินให้ถูกต้องตามกฎหมาย ในกรณีนะครับที่มีพี่น้อง บางคนนะครับ ครอบครองที่ดินไว้นะครับ ที่เป็นทรัพย์มรดกและไม่มีการแบ่งให้กับทายาทอื่นๆนะครับ กรณีเช่นนี้นะครับ ทายาทนะครับ ผู้มีสิทธิ์รับมรดกเนี่ยสามารถนะครับเรียกร้อง ให้ ผู้จัดการมรดกเนี่ยไปดำเนินการแบ่งที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับ ดังนั้นนะครับในกรณีนะครับที่พ่อแม่ตายนะครับ และไม่ได้มีการทำพินัยกรรมไว้นะครับบรรดาทายาทต่างๆนะครับ จะต้องดำเนินการนะครับ ตั้งผู้จัดการมรดกขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยมีอำนาจในการจัดการทรัพย์มรดกของผู้ตายนะครับ จะได้ทำหน้าที่นะครับในการไปนำทรัพย์ชิ้นนั้นนะครับ มาแบ่งให้กับทายาทต่อไป